นักเต้นเกาหลีพูดกี่ทีก็ชมแต่น้องลิซ่า อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันต่อนะคะ หลังเป็นที่ฮือฮาอย่างมากค่ะ เมื่อวันก่อนที่เธอไปร่วมงาน Pop Up Store ของทาง Celine สื่อข่าวค่ะพาดหัวกันใหญ่นะว่าไอดอลสาวชาวไทยวัย 25 ปี ซึ่งเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปรากฏตัวในงานของทาง Celine ในเกาหลีสำหรับบลิงเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ และแม้แต่เธอค่ะจะแต่งตัวเรียบง่าย แต่เธอก็ขโมยทุกสายตาด้วยการแสดงตัวตนที่น่าประทับใจ ด้วยเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ ความสง่างาม และก็รูปร่างของเธอ ซึ่งเมื่อวานนะคะ พอมีการแพนกล้องค่ะ มาที่เหล่าบรรดาช่างภาพ โอ้โห เห็นแล้วนะคะ น่าขนลุกมากๆเลยนะคะ ไอดอลคนไทยค่ะ แต่เรียกสื่อเกาหลีเนี่ยมารัวแสงแฟลชได้เยอะมากขนาดนี้นะคะ ขนาดมาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ คุณผู้ชม น้องลิซ่าน่ารักมากๆค่ะ โพสท่าก็เก่งนะคะ ขนาดมุมเผลอเนี่ยก็ยังสวยนะ ทีมงานค่ะที่มาด้วยกันเนี่ยก็คอยดูแลจัดระเบียบเสื้อผ้า แล้วก็พี่ manager ค่ะยังเป็นตากล้องจำเป็นให้กับน้องลิซ่าอีกด้วยแหมเห็นแล้วก็กรี๊ดเลยนะ ดูแล้วช่างมีความสุขค่ะ ส่วนทางด้านนะนักเต้นเกาหลีค่ะ อย่างคุณเฮิร์ตและก็คุณอีวี่นะคะ จากทีม Holy Bang ค่ะ ที่มีการพูดถึงไอดอลที่น่านับถือนะในเรื่องของการเต้นในสายตาของนักเต้นด้วยกันค่ะ เธอตอบอย่างไม่ลังเลเลยนะคะว่าน้องลิซ่านี่แหละค่ะคือที่สุด คือให้เหตุผลว่าลิซ่าค่ะมีความลื่นไหลของร่างกายนะคะ เธอมีความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่น และก็ไม่ใช่แค่เต้นเก่งนะ แต่ว่าน้องลิซ่าค่ะยังปลดปล่อยความ swag และก็ความฮิปฮอปของเธอออกมาได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เห็นแล้วต้องตกหลุมรักกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ อีกคนก็บอกว่าใช่ค่ะ ฉันเองก็เลือกน้องลิซ่าด้วยเหมือนกัน เรียกว่านะ เรื่องเต้นเนี่ยไว้ใจเธอได้เลยนะคะ ถามนักเต้นกี่คนกี่คนค่ะ เขาก็ชมน้องลิซ่าตลอดเลยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะเก็บตกมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า